สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นขนาดเล็กกับหุ้นขนาดใหญ่ 2 กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มไหนน่าลงทุนมากกว่ากัน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ฝนก็ตกอีกเช่นเคยนะครับผม ในขณะที่เพื่อนๆฟังอาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้อง อาจจะได้ยินเสียงฝนตกนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นขนาดเล็กกับหุ้นขนาดใหญ่นะครับ ตัวไหนน่าลงทุนมากกว่ากันสำหรับหุ้นขนาดเล็กนะครับ ผมมองว่าจะอยู่ประมาณ Market Cap อยู่ที่ 50 ถึง 500 ล้านนะครับ ไม่เกินจากนี้นะสำหรับผมเองนะครับ ส่วนหุ้นขนาดใหญ่เนี่ย ผมจะมองที่ประมาณ 20,000 ถึงแสนล้านอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ ส่วนที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มขนาดกลางๆอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งหุ้นขนาดกลางๆเนี่ย ผมอาจจะ มองไปทางในส่วนของหุ้นในกลุ่มขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าตัวไหนที่มันเหลื่อมๆมาทางหมื่นล้าน หรือเกือบๆ 20,000 ล้าน อันนี้ก็จะมองมาที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่แล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูว่าหุ้นขนาดเล็กกับหุ้นขนาดใหญ่เนี่ย กลุ่มไหนน่าลงทุนมากกว่ากัน หรือกลุ่มไหนน่าที่จะเข้าไปเก็งกำไรมากกว่ากันนะครับ ก่อนนี้เลยจะต้องมาดูในส่วนของพอร์ตของเราก่อนนะครับ ว่าพอร์ตของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ พอร์ตของเราเนี่ยเป็นพอร์ตขนาดใหญ่หรือว่าเป็นพอร์ตขนาดกลาง หรือเป็นพอร์ตขนาดเล็กนะครับ ถ้าเปรียบกับรถเลยนะ ถ้าเป็นพอร์ตขนาดใหญ่เนี่ยผมจะมองว่าเป็นรถยนต์นะครับรถ10ล้ออะไรพวกนี้ ส่วนพอร์ตขนาดเล็กนะครับ ผมจะมองเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยให้หุ้นนะครับเป็นถนน อย่างหุ้นขนาดใหญ่ก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับ ส่วนหุ้นขนาดเล็กเนี่ยก็จะเป็นถนนในซอยถนนเข้าบ้านอะไรแบบนี้แคบๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราเปรียบประมาณนี้นะครับ สมมุติเราจะเอารถ10ล้อมาวิ่งในถนนในซอยเนี่ย มันก็จะลำบากถูกไหมครับ อาจจะไปได้หรืออาจจะไปไม่ได้เลยก็ได้ นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยมาวิ่งในซอยเนี่ย มันค่อนข้างที่จะลื่นปื๋อเลย ไปได้สะดวกไปได้เร็วอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนั่นเองนะครับ ทั้งข้างทางแล้วก็คนที่ขับด้วย แต่ว่ารถ10ล้อเนี่ยอาจจะไปแบบ ไปชนเสาไปกระแทกไปเสียดอะไรพวกนี้อาจจะทำให้ข้าวของเสียหายได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราเอารถ10ล้อเนี่ยไปวิ่งในถนนใหญ่ มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า รถ10ล้อเนี่ยจะสามารถวิ่งไปได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ไม่โดนเฉี่ยวโดนชนอะไรแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นถนนใหญ่ มันรองรับรถ10ล้อได้อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรารถมอไซค์เนี่ยไปวิ่งในถนนใหญ่ ถามว่าวิ่งได้ไหม มันวิ่งได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของความเสี่ยง ความปลอดภัยอะไรพวกนี้นะครับ ที่รถใหญ่จะมาเฉี่ยวมาชนได้ นะครับ นี่ก็คือในส่วนของ ลองพูด ในส่วนของการขับรถเนาะ ขับรถ10ล้อกับขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ บนถนนในซอยกับถนนใหญ่อะไรแบบนี้ ซึ่งมันนำมาเปรียบเทียบกับหุ้นนะครับ ก็ตามที่ผมบอกไปตอนแรกเลยนะ รถ10ล้อก็คือคนที่มีพอร์ตขนาดใหญ่นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็คือคนที่มีพอร์ตขนาดเล็ก ส่วนขนาดกลางก็จะเป็นรถยนต์รถส่วนบุคคลอะไรพวกนี้ถูกไหมครับ แล้วก็ในส่วนของถนนเนี่ย ถ้าเป็นถนนในซอยก็จะเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ ส่วนถนนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีพอร์ตที่ใหญ่นะครับ มีเงินลงทุนที่เยอะ เราเอาเงินเหล่านั้นนะครับ มาลงทุนในหุ้นขนาดเล็กจนหมดเลย สมมติว่าจนหมดเลยนะครับ ถามว่าถ้าเรามาซื้อเนี่ยซื้อได้ไหม มันซื้อได้ครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นการไล่ราคาเลยทันที เพราะว่า volume ที่เขาเทรดกันนะครับสำหรับหุ้นขนาดเล็กมันก็จะน้อยนะครับ มันจะไม่ค่อยมีการเทรดกันมากนะครับ วันหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 จนไม่ถึง 100,000 volume นะครับ ต่อวันก็คือ ซื้อขายกันประมาณ 10,000 หน่วยถึง 100,000 หน่วยอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของหุ้นขนาดเล็ก อาจจะพีคบ้างไปถึง 1 ล้านหน่วยอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ทุกวันนะครับ ทีนี้ขณะที่คนที่มีพอร์ตขนาดใหญ่นะครับ เข้าไปซื้อหุ้นขนาดเล็กเหล่านี้ มันก็เลยจะเป็นการไล่ราคาขึ้นไป พอเราซื้อไปจนถึง จุดที่เราพอแล้วนะครับ เมื่อเราหยุดซื้อนะครับ volume ของหุ้นเหล่านั้นก็จะเริ่มเบาบางลง เพราะเราไม่ได้เข้าไปซื้อ อาจจะเยอะกว่าปกติหน่อย เพราะว่ามันอาจจะมีแรงซื้อเข้ามานะครับ เพราะเห็นเราเข้าไปซื้ออะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็คือมันก็จะปรับลดลงมา พร้อมๆกับราคาก็จะเริ่มมีการย่อลงมาหาจุดที่เขาเคยซื้อขายกันปกติอะไรแบบนี้ ซึ่งเราไล่ราคาไปแล้วแน่นอนครับ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยติดดอยไปก่อนได้เลยนะครับ สมมติเราตัดสินใจอยากจะขายออกมา มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากแล้วนะครับ ไม่เหมือนตอนที่เรามาไล่ซื้อนะครับ เพราะว่าเรามาไล่ซื้อเนี่ย มันมีคนที่พร้อมจะขายออกมาให้เรา แต่พอเวลาที่เราจะขายออกมาเนี่ย มันก็ไม่มีใครที่พร้อมใจจะมาซื้อของเรานะครับ ในราคาที่สูงจนเกินไปอะไรแบบนี้ นะครับ อาจจะมีวอลลุ่มในการเข้ามารับซื้อแต่ราคาที่จะขายไปได้เนี่ย ก็แน่นอนครับ เรามีโอกาสที่จะขาดทุนได้นั่นเองนะครับ ก็คือเสียหายนะครับ ก็เหมือนกับว่า รถ10ล้อเนี่ยเข้าไปในซอยแล้ว มันเข้าไปได้แล้ว แต่มันจะออกไปเนี่ย มันก็น่าจะโดนแบบไป ไปเฉี่ยวกับเสาไฟฟ้าไปเฉี่ยวกับอะไรบ้างอะไรแบบนี้รถน่าจะมีอะไรที่แบบเสียหายอยู่พอสมควรในขณะที่ถ้าเรามีพอร์ตลงทุนที่เป็นพอร์ตขนาดใหญ่นะครับแล้วเราไปซื้อหุ้นขนาดใหญ่ เวลาที่เราไปซื้อเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการไล่ราคาเพราะว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็จะมี volume ในการซื้อขายต่อวันที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไปซื้อมันก็เลยไม่ได้กระทบกระเทือนนะครับทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการไล่ราคาขึ้นไปเพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้เราได้ราคาของหุ้นเหล่านั้นในต้นทุนที่มันเป็นต้นทุนจริงๆในช่วงนั้นของเขานะครับดังนั้นพอเวลาหุ้นมันปรับตัวขึ้นไปเนี่ยการที่เราจะขายออกมามันก็จะทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับแน่นอนเราไม่จำเป็นต้องมาซีเรียสว่าจะไม่มีคนมาซื้อหรือขายออกมาแล้วนะครับจะได้ราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนที่เราซื้อเข้ามา ซึ่ง อันนี้เราสบายใจได้เลยเพราะว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันจะมี volume ในการรับซื้อขายที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามีพอร์ตใหญ่ๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้มาลงทุนกับหุ้นขนาดใหญ่จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคกว่าหุ้นขนาดเล็กนะครับส่วนสำหรับคนที่มีพอร์ตขนาดเล็กนะครับการที่เราจะไปซื้อหุ้นขนาดเล็กเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ซื้อได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันก็เรามีเงินไม่ได้เยอะมากนะครับเราก็ซื้อพอซื้อเสร็จนะครับเวลาที่เราจะขายออกมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะขายออกมาได้ง่ายด้วยเช่นกันเพราะว่าหุ้นเราไม่ได้เยอะมากนะครับอาจจะเคลียร์ออกมาได้ใน1ออเดอร์นะครับเพราะว่าหุ้นไม่ได้เยอะเนาะอาจจะสมมุติเรามีกำไรเราขายออกมาเนี่ยเราก็สามารถขายออกมาได้ใน1ออเดอร์เลยหรือถ้าเราขาดทุนเล็กน้อยเราอยากจะ cut loss เราก็สามารถที่จะ cut loss ออกมาได้ทั้งหมดเลยด้วยเช่นกันนะครับ หรือแม้แต่การที่เราไปซื้อหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยเราก็สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้ภายใน1ออเดอร์ด้วยเช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่แล้วเราเป็นพอร์ตขนาดเล็กเนี่ย การที่เราจะไปทำกำไรกับหุ้นขนาดใหญ่มันก็จะเป็นอะไรที่แบบนานพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยกว่าที่ราคาจะมีการปรับตัวขึ้นมาในแต่ละช่องในแต่ละเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะขยับตัวได้ช้านะครับเพราะมันเป็นหุ้นขนาดใหญ่มี volume การซื้อขายที่ค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้เวลาที่ volume มันจะเปลี่ยนไปเป็นอีกราคาหนึ่งมันก็เลยจะต้องใช้เวลานะครับมันไม่เหมือนหุ้นขนาดเล็กที่ volume การซื้อขายมันน้อยนะครับการเคลื่อนตัวอะไรพวกนี้มันก็จะเร็วโอกาสที่เราจะมีกำไรกับหุ้นขนาดเล็กเนี่ยมันก็เลยจะมีมากกว่าหุ้นขนาดใหญ่นะครับคำถามนะครับสมมุติว่าเราเป็นพอร์ตขนาดใหญ่ แต่เราจะซอยย่อยนะครับเพื่อไปกระจายลงทุนในหุ้นขนาดเล็กอันนี้ทำได้ไหม คำตอบก็คือทำได้นะครับ แต่ว่าการที่เราซอยย่อยลงไปเยอะๆเนี่ยเพื่อไปลงทุนในหุ้นขนาดเล็กเยอะๆเลยนะครับ หลายๆหุ้นเนี่ยเราจะมีเวลาดูหรือเปล่าความเคลื่อนไหวนะครับ ว่า หุ้นที่เราไปลงทุนเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นยังไง มันมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปต่อไหม เราต้อง take profit เลยไหม หรือว่าเราต้อง cut loss หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ มันจะค่อนข้าง control ได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้น คำถามนี้นะครับที่ถามว่าเรามีพอร์ตขนาดใหญ่ เราสามารถแบ่งลงทุนในหุ้นขนาดเล็กหลายๆตัวได้หรือเปล่า อันนี้ก็ทำได้ แต่ว่า มันอาจจะยากในเรื่องของการ control นะครับ ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดก็คืออาจจะแบ่งในการลงทุนในหุ้นขนาดเล็กสัก 30% นะครับ แล้วก็อีก 70% ก็ไปลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ อันนี้จะโอเคกว่านะครับ เพราะว่ามันจะช่วย balance พอร์ตของเราได้ดีนะครับ ส่วนคนที่มี พอร์ตขนาดเล็กเนี่ย จะไปลงทุนในหุ้นขนาดเล็กทั้งหมดเลยดีไหมนะครับ อันนั้นก็ มันก็ยังมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหุ้นขนาดเล็กเนี่ยเป็นหุ้นที่เติบโตเร็ว แล้วก็เวลาที่มันร่วงนะครับ มันก็ร่วงเร็วเหมือนกันนะสำหรับหุ้นขนาดเล็ก ดังนั้นการที่เราจะไปลงทุนในหุ้นขนาดเล็กอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงอยู่พอสมควร แต่ว่าการที่เราจะแบ่งมาลงทุนในหุ้นขนาดเล็ก แล้วก็แบ่งมาลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันก็จะมาตัดเรื่องของโอกาสในการทำกำไรอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองนะครับ จะเลือกเป็นการลงทุนในหุ้นขนาดเล็กเนี่ย 70% แต่ว่าเลือกที่จะมาลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่อีก 30% นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงของตัวเองนะครับ แต่ในขณะเดียวกันคือ เราก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นหุ้นขนาดเล็ก อาจจะมีการปรับตัวขึ้นมานะครับ เพราะอย่างที่ผมเคยบอกไว้ก็คือหุ้นขนาดเล็กเนี่ยเวลาที่มันปรับตัวเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างสูงนะครับ อะไรแบบนี้ก็เลยจะใช้เป็นวิธีประมาณนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ทุกๆการลงทุนเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงด้วยกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นหุ้นขนาดเล็กหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยเราก็ต้องเข้าไปศึกษาข้อมูล รายละเอียดต่างๆนะครับของหุ้นนั้นๆประกอบด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเข้าไปลงทุนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ